จากเหตุกราดยิงหนองบัวลำภูสุดสะเทือนขวัญเมื่อวันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมา โดยสิบตำรวจเอกปัญญาคำราบ ซึ่งเป็นอดีตตำรวจสภ.นาวังจังหวัดหนองบัวลำภู ใช้อาวุธปืนและมีดก่อเหตุในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของอบต.นากลางจังหวัดหนองบัวลำภู ทั้งยิงภรรยาและลูกก่อนยิงตัวตาย เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตจำนวน สามสิบแปด ราย สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สร้างความสะเทือนใจไปทั่วโลก รวมถึงคนในวงการบันเทิงที่ออกมาโพสต์ไว้อาลัย รวมถึงแสดงความคิดเห็น ซึ่งล่าสุดแพรรี่ไพรวัลย์หรือว่าไพรวัลย์วรรณบุตรอดีตพระนักเทศน์ชื่อดัง ที่ผันตัวมาทำธุรกิจและเข้าสู่วงการบันเทิง ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น หลังจากที่ได้ฟังคำให้สัมภาษณ์จากแม่ของอดีตตำรวจ ซึ่งสร้างความตกใจและความกลัวเป็นอย่างมาก โดยแพรรี่ไพรวัลย์หรือว่าไพรวัลย์วรรณบุตรได้มีการโพสต์ความคิดเห็นลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวระบุว่า ดิฉันฟังบทสัมภาษณ์ของคนที่เป็นแม่ของฆาตกร ซึ่งให้สัมภาษณ์กับสื่อแห่งหนึ่งแล้วดิฉันตกใจเป็นอย่างมาก ตกใจสองเรื่องค่ะเรื่องแรกที่ดิฉันตกใจ คือเรื่องที่แม่ของฆาตกรพูดเหมือนกับว่า ตนเองรู้เห็นกับพฤติกรรมการเสพยาเสพติดของลูกชายมาโดยตลอด ทั้งยังให้สัมภาษณ์ประหนึ่งว่า พฤติกรรมเช่นนั้นเป็นเรื่องปกติ เราอยู่ในสังคมที่คนในครอบครัวรู้เห็นและเมินเฉยกับการเสพยาเสพติดของสมาชิกในครอบครัว เรื่องนี้น่ากลัวมาก ส่วนตกใจเรื่องที่สอง ดิฉันตกใจที่แม่ของฆาตกรมองว่าโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของเวรกรรมเรื่องของอดีตชาติที่ฆาตกรกับเหยื่อเคยทำร่วมกันมาเมื่อชาติที่แล้ว ดังนั้นมันควรเป็นสิ่งที่เราต้องอโหสิหรือให้อภัยกัน วิธีคิดเช่นนี้เลวร้ายมาก กับกรณีนี้มันสะท้อนให้เห็นได้ชัดเลยว่า กับกรณีนี้มันสะท้อน กับกรณี กับกรณีนี้มันสะท้อนได้ชัดเลยว่า กับกรณีนี้มันสะท้อนได้ชัดเลยนะคะว่าสังคมของเรากำลังล้มเหลวอย่างมาก สถาบันครอบครัวล้มเหลว การกล่อมเกลาและการปลูกฝังเอาใจใส่สมาชิกในครอบครัวถูกละเลย ที่สำคัญที่สุดคือความเชื่อทางศาสนา บวกกับความเข้าใจผิดๆ มีส่วนทำให้คนมองข้ามปัญหา และปัดความรับผิดชอบต่อความเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับสังคม
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ